อืมวันนี้มาเดินตลาด เอ ซี นะคะ ใกล้ๆบ้าน มาเดินตลาดค่ะ นี่มีปลาทะเลเยอะแยะเลย อืม มีปลานะคะ มีกุ้ง มีปลา มีไข่ เดี๋ยวจะมาซื้อไข่อยู่
เอาไปดูก็หน่อย
ไข่ก็แพงนะคะทุกวันนี้ แผงร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวไปดูปลาทูก่อน อันนี้แผงผัก เยอะแยะเลย อันนี้ปลาทูนึ่งเจ๊นก มหาชัย โอ้โห แพ็คละร้อยยี่สิบ ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
จ้า สวยมากเลยนะ
เนาะ สวยเนาะ
จ้า สวยทั้งสองเลย
โอ้ ดูดิ
วันนี้เขาเหมาไปญี่ปุ่น สิบสองเข่ง
โอ้โห
เหมาป้าใหญ่
เหรอ อืม ไปนึ่งใส่ไอ้ ผัก โอ้ นี่แพ็คละร้อย สามตัวร้อย ดูดิค่ะ ตลาดปลาทู หน้างอคอหัก อันนี้เจ๊หนึ่งไส้กรอก มีเยอะแยะเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือก หมู เห็ด เป็ด ไก่ มีหมดเลย หมูยอเจ้านี้อร่อย หมูยอไข่เจ้านี้อร่อย โอ้
เท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวจะต้องไปซื้อผักก่อน มีทุกอย่างนะคะ ตลาดนี้เยอะแยะเลย ตลาดใกล้บ้านค่ะ ตลาด เอ ซี พ่อค้าหาวแล้วขายดีจัด โอ้จะไปซื้อหน่อไม้แกงหน่อไม้เดี๋ยว ไปดูเจ้าหน่อไม้ก่อน หนูเยอะแยะเลย